บิวกิ้นพร้อมลุยงานเพลงเต็มตัว ปล่อยซิงเกิลใหม่ ชวนจูเน่มาเป็นนางเอก MV เก็บเกี่ยวประสบการณ์เพื่อก้าวสู่การเป็นศิลปินแบบเต็มตัวสำหรับบิวกิ้นพุฒิพงศ์ล่าสุดพร้อมปล่อยซิงเกิลแรกในเพลง ชอบตัวเองตอนอยู่กับเธอ ซึ่งเป็น EP แรกในชีวิตที่บิวกิ้นได้ออกมาทำงานเพลงด้วยตัวเอง ซึ่งคอนเซปต์ของ EP เป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์ใน stage ต่างๆ ที่มีหลากหลายอารมณ์ เน้นดนตรีสไตล์ pop soul ที่ถูกใจบิวกิ้นสุดๆ เพราะเจ้าตัวได้เข้ามีส่วนร่วม ได้การแชร์ไอเดียของการทำงานเพลงในทุกขั้นตอน โดยครั้งนี้จูเน่รับบทบาทเป็นนางเอกให้ MV ตัวนี้อีกด้วยค่ะ